หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์ งามวิจิตรบึงฉวาก แหล่งปลามากละหานบัว ร่มรื่นทั่วเขาสารพัดดี เด่นเป็นสีชาวหันคา งามสุดตาเกาะเมือง
อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท มี แปด ตำบล หนึ่งร้อย หมู่บ้าน สิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พื้นที่ สามแสนสามหมื่นแปดร้อยสามสิบสี่ ไร่ การดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนและการพัฒนารายได้ แบ่งออกเป็นสองด้าน ด้านแรกคือการแก้ไขปัญหาแบบพุ่งเป้าไปที่ครัวเรือน ที พี แมป จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ครัวเรือน มีครัวเรือนตกเกณฑ์ด้านรายได้ เก้าสิบแปด ครัวเรือน ด้านความเป็นอยู่ ยี่สิบสี่ ครัวเรือน ด้านการศึกษา หนึ่ง ครัวเรือน และครัวเรือนที่ประสบปัญหาไทย คิว เอ็ม จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ ครัวเรือน ประการที่สองคือการพัฒนาเศรษฐกิจในภาพรวม ได้มีการส่งเสริมให้การจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว การจัดงานประเพณี กิจกรรมถนนคนเดิน การจัดทำโครงการส่งเสริมการตลาดออนไลน์ และโครงการทำมันให้มีรอยยิ้ม ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุข การดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า ได้มีการจัดกิจกรรมขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน โดยการทอดผ้าป่า วันรวมน้ำใจช่วยแก้จนด้วยคนหันคา โดยมีการบูรณาการทุกภาคส่วนในการรวบรวมปัจจัยและวัสดุอุปกรณ์จากคณะสงฆ์ ราชการ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่ จนถึงปัจจุบันมีคนนำปัจจัยและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมแซมและสร้างบ้าน รวมถึงของอุปโภคบริโภค รถวีลแชร์ มามอบให้สจพ.อำเภอหันคา รวมมูลค่าจำนวน สามล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท แบ่งเป็นเงินสด สองล้านห้าแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท และเป็นสิ่งของจำนวน เก้าแสนหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท หลังจากนั้นได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ สามสิบ วัน หนึ่งร้อยสิบแปด ครัวเรือน ในการลงเยี่ยมแก้ไขปัญหาให้กับครัวเรือนยากจน ที พี แมป ครบทุกครัวเรือน และครัวเรือนที่ประสบปัญหาไทย คิว เอ็ม ที่ต้องแก้ไขเร่งด่วน โดยมอบของให้กับทุกครัวเรือนประกอบด้วยถุงยังชีพ น้ำดื่ม ข้าวสาร ห้า ถุง ชุดนักเรียน เมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว รถวีลแชร์ และผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับผู้พิการ ส่วนครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ด้านความเป็นอยู่ตามข้อมูลของ ที พี แมป มีจำนวน ยี่สิบสี่ หลังคาเรือน แต่จากการลงพื้นที่จริงพบว่ามีครัวเรือนที่ต้องรีบดำเนินการสร้างและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้เนื่องจากสภาพบ้านค่อนข้างทรุดโทรมและลำบาก เนื่องจากไม่มีผนังและหลังคารั่ว ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยในครัวเรือน ที พี แมป จำนวน สี่สิบสาม หลังคาเรือน และที่อยู่อาศัยในครัวเรือนไทย คิว เอ็ม อีกจำนวน หนึ่งร้อยห้า หลังคาเรือน โดยแยกเป็นที่อยู่อาศัยที่ต้องรีบดำเนินการสร้างจำนวน สิบ หลังคาเรือน และซ่อมแซมอีกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด หลังคาเรือน คิดเป็นเงินงบประมาณในการประมาณการไว้จำนวน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาท โดยสจพ.อำเภอหันคาได้ดำเนินการจัดทำโครงการเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา และในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก่อตั้งกระทรวงมหาดไทย โดยมีเป้าหมายในการสร้างหรือซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ให้ได้จำนวน เก้าสิบเอ็ด หลังภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในขณะนี้ได้มีการสร้างแล้วจำนวน สิบสอง หลัง เป็นเงินจำนวน แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท และดำเนินการซ่อมแซมแล้วจำนวน ห้าสิบเจ็ด หลัง เป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท รวมจำนวนงบประมาณที่ดำเนินการสร้างและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยไปแล้วจำนวน สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท นอกจากนั้นยังได้จัดทำแผนลงเยี่ยมเพื่อมอบชุดนักเรียนให้กับครัวเรือนยากจน และเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายครัวเรือนในช่วงเปิดเทอมจำนวน สามสิบห้า โรงเรียนจำนวน เจ็ดร้อย ชุด และอยู่ระหว่างการแจ้งให้โรงเรียนจำนวน สามสิบเจ็ด แห่งดำเนินการสำรวจความต้องการชุดลูกเสือเนตรนารีพร้อมเครื่องหมายเพื่อทำการมอบให้กับนักเรียนที่มีความขาดแคลนจำนวนโรงเรียนละ ห้า ชุด รวมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชุดเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ซึ่งกำหนดมอบในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้การบูรณาการงบประมาณจากทุกภาคส่วนในกิจกรรมวันรวมน้ำใจ และงบประมาณรายได้จากการจำหน่ายเสื้อโปโล หันคาอำเภอแห่งความสุข ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนช่วยกันซื้อเสื้อโดยไม่ได้มีการบังคับใดๆ ซึ่งในขณะนี้จำหน่ายได้จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ตัว เป็นเงิน ห้าแสนสี่พัน บาท โดยหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเงินจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทซึ่งในทุกๆกิจกรรมที่ทางอำเภอหันคาได้จัดทำขึ้น ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นจากคณะสงฆ์ ราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และภาคเอกชน ซึ่งในฐานะนายอำเภอ ผมคิดว่าการสร้างการรับรู้ การสร้างการมีส่วนร่วม และการบูรณาการทุกภาคส่วนนั้นสำคัญมาก และผมมีความเชื่อว่า ถ้าเราสามารถปฏิบัติ และพิสูจน์ให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่เห็นได้ว่า ในทุกอย่างที่เราทำที่เราดำเนินการ นั้นทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ด้วยความตั้งใจและบริสุทธิ์ใจทุกภาคส่วนก็พร้อมที่จะหยิบยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือในทุกกิจกรรม เพราะเชื่อว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันคือ เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน